ข่าวดีค่ะ พบเสือดำเดินอวดโฉมในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน สร้างความตื่นเต้นให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ตอกย้ำความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าแห่งนี้ได้ดีทีเดียวค่ะ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเปิดเผยภาพสุดตื่นตา นั่นก็คือเสือดำ สัตว์ป่าหายากและสง่างาม ที่สามารถบันทึกภาพได้บริเวณถนนทางขึ้นเขาพะเนินทุ่ง ซึ่งจุดนี้เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะจุดชมผีเสื้อค่ะ โดยการปรากฏตัวของเสือดำครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลา 17:20 น.ของวันที่ 25 มิถุนายนนะคะ เป็นหลักฐานยืนยันถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าและระบบนิเวศ ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติจากยูเนสโก ซึ่งถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นปลายฤดูชมผีเสื้อ แต่ว่าการพบเสือดำในจุดนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากค่ะ เพราะแสดงให้เห็นว่าผืนป่าแห่งนี้ยังคงเหมาะสม และปลอดภัยสำหรับสัตว์ป่าหายาก ซึ่งรวมถึงเสือดำด้วย ซึ่งตอนนี้นะคะถ้าหากว่าใครจะเดินทางไปท่องเที่ยว ที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ถ้าหากใครเจอเสือดำ เสือดาว หรือว่าสัตว์ป่าในพื้นที่ ก็ควรเว้นระยะห่าง และไม่เข้าไปใกล้หรือว่ารบกวน ควรหยุดรถให้ห่างจากสัตว์ป่าอย่างน้อย 30 เมตร และหลีกเลี่ยงการส่งเสียงดังรบกวน และห้ามให้อาหารสัตว์ด้วยนะคะ เพราะว่าการให้อาหารสัตว์ป่าอาจทำให้สัตว์คุ้นเคยกับการเข้าใกล้คน และอาจนำไปสู่พฤติกรรมที่ไม่คาดคิดได้ค่ะ